สวัสดีครับทุกคนผม RuBisCo นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Stalingrad แน่นอนว่า ผมเป็นผู้เล่นระดับต่ำของ IT วัน แน่นอนว่าเราต้องใช้เหลี่ยม ที่ผมชอบโดนอะเหลี่ยมแบบเหลี่ยมล้องอะ <laughs> ทุกคนคงคิดได้นะครับว่าตรงนี้จะมีเหลี่ยมล้ออยู่เหลี่ยมหนึ่งเนาะที่ IT วันเนี่ยได้ได้เปรียบ เรียกว่าได้เปรียบดีกว่า ก็คือเนินส้นตีนแถวๆนี้แหละ โอเค ผมโดนมาบ่อยมากเนินนี้ แล้วไอ้พวกเวนี่ต้องโดนเหมือนกัน โอ้โห ออสบังทำไมวะ เอ้ย อย่าสโมกก็พอนะ เฮ้ย ขอแค่นี้แหละ เอ้ย มันตายแล้วนี่หว่า โอเค ตอนนี้เรา คือ นี่ไง ไอ้ท็อปนี่เข้าใจนะ เออไอ้นี่ก็อิดวันนี่ มันก็เท่าเข้าใจกันหมดเลยเนาะเหลี่ยมอย่างนี้ เหลี่ยมส้นตีนส้นตีนอย่างนี้ <laughs> ทุกๆคนก็เข้าใจอ่ะ ทุกๆคนก็รู้ แต่ทุกๆคนไปไหนหมดละนี่ขยับแล้วนะ ผมพยายามอยู่ ผมพยายามจะไม่ขยับ เอ้า มันยิงไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เหมือนฟาลคอนปะ ไม่แน่ใจ อ่ะ ผมยิงขึ้นข้างบนก่อน นี่ ดูความ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้จริง ไม่ได้จริง ก็ไม่อยู่เหลี่ยมนั้นอะเหลี่ยม เหลี่ยมที่เพื่อนเราอยู่อะ เพราะว่า โอ้ แหลก โอ้ มันจะเอาผมนะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟอลคอน เอ้ย หลอนไปหมดแล้ว ตอนนี้เห็นอะไรก็เป็นฟอลคอนหมด เวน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  โอ้ แล้วมันจะมีแรงขับเคลื่อนขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะมีคนตกมา เหมือนจะมีคนตกมา เหลี่ยมผมเยอะครับ เอาเรียกว่าเบนซีนดีกว่านะครับ หกเหลี่ยมอะ วัยรุ่นหกเหลี่ยม วัยรุ่นเบนซีน กำลังขึ้น กำลังขึ้น เอ้ย แรงขับ แรงขับก็เยอะอยู่นะ โอ้โห แล้วข้างหน้า สามสี่ ตัว เฮ้ย พี่ชาย แบ่งๆกันกินหน่อยนะเว้ย อ๋อ ไม่เห็นนะดิ มันเยอะก็จริงแต่มันไม่เห็น โอเค ผมจะค้ำตรงนี้เอง ผมจะค้ำตรงนี้เอง โอ้โห ยัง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  เอ้ยเฮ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 ้ย ผมค้ำไม่ไหวแล้วนะ หมาผมร้องเลยเนี่ย หมาผมร้องเอ้ยมันไม่ตายโอ้โหแล้วก็อีล่านะเกาะอีล่านะ ไอ้นี่มันแรงไอ้นี่มันเลงแล้วไอ้นี่มันเลงแล้ว มันรู้ว่าผมโหลดแล้ว มันรู้ว่าผมโหลดแล้วมันรู้ว่าผมโหลดแล้วผู้เล่นระดับต่ำอย่างผมก็ต้องทำตัวสะทุนอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่โดนเพื่อนมันมีกองนั่นขวางไว้อยู่ ต้องค่อยๆยิง ยัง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 ไม่หยุดเห่าอีก <laughs> มาผมเองมาผมเองถ้ามันเข้ามาต้อง sorry กันนิกกันนิกด้วยนะแต่ข้างหน้า โอ้โหตรงตูดอะเครื่องยนต์ไม่พังวะ ยิงไม่ได้ละ ยิงไม่ได้ละ ผมกลัวตรงนั้นมันโผล่อะแต่ตอนนี้จะโผล่ละ โอ้โหเกือบยิงผมเกือบยิง เพื่อนเอาไปกินแล้วนะ เขาเรียกว่าเหลี่ยม เหลี่ยมซิกนะเหลี่ยมซิก กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงแบบฟีดไปตั้งแต่ไกล แต่ผมไม่มีการ์ดแล้วอะโคตรแย่ไม่เป็นไร ผมไม่มีการ์ดแต่ผม มีคันอื่นครับ ผมมีคันอื่นครับ ผมช่วยฆ่าเหรอโอ้ ไม่โอเคเลยอะ แต่ปืนแม่งสะใจดีนะ ปืนแม่งสะใจจริงคันเนี้ย เหมือนแบบ อ่าถ้าแบบอืมเรียกอะไรนะ ผมช่วยฆ่าอีกแล้วอะเฮ้ย ผมช่วยฆ่าอีกแล้วแต่เพื่อนเราไม่ยึดเลยอะไม่ยึด A เลยอะผมจะยึด A แล้วนะโอเคผมสู้ไอ้คันนี้ไม่ได้หรอกไอ้คันนี้มัน เรียกอะไรอะกระสุนมันดีอะ ทำไมผมถึงรู้เหรอก็ผมก็มี เออ ถ้าวัดกันนะนะผมยอมจริงๆยัดไปก่อน ไม่โดน เนี่ยโดนจริงโดนจริง ยัดไปยัดไป คือผมใส่สุดอะใส่สุดลำอะพูดตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเหมือนจะเพิ่งเกิดแต่ว่าเราไม่มีใครยึด A จริงดิงั้นผมก็ ไม่มายกับมันแล้วนะ A เนี่ย เอ้ย โอ้โห พี่ชายปากกระบอกปืนไม่แตกเลยอ่ะ ยิงไม่เข้าไง โอ้สสวีเดนนะ สวัสดีสวิน <laughs> สวีเดนนะทุกคน คันนี้สวีเดนตายตาย อ่า ทีห้าห้ากับ ทีหกสองคันไหนดีกว่า ผมขอเลือก ทีหกสองแล้วกัน ขอยึด ผมขอยึด A แล้วกันนะ ผมขอแบบทำประโยชน์ให้ทีมบ้าง ใช่ คือแบบตั้งแต่เราไม่มีแบบ อิดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนไป แต่ว่าช่างมันครับยึด A เพราะเราชนะแล้ว เฮ้ย รู้สึกอยากได้การ์ดขึ้นมาเล่นอิดวันอีกรอบๆ หลายๆรอบอะ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากจริงๆ ช่วยกันกด sub ให้ถึง ห้าร้อย ได้ไหมอะแบบขอแค่ ห้าร้อย เองทุกคนไม่เยอะหรอก อีกแค่ร้อยร้อยกว่าคนร้อยห้าสิบคน ไม่เยอะหรอกนะ แต่แค่ร้อยห้าสิบคน แล้วเราเจอกันครับบ๊ายบาย